ก็สวัสดีครับสวัสดี FC ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับผมวันนี้ช่างหำพามาทำกับดักหนู ที่ใช้ดักหนูบ้านนะครับผม หรือบางพื้นที่เขาก็ใช้ดักหนูนานะหนูใหญ่หนูนาหนูแผงได้หมดครับผม ก็ตัดไม้ไผ่ฉบับช่างหำก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราก็มาทำการเจาะนะครับ เจาะเพื่อจะใส่ เจาะเพื่อใส่ตรง เขาเรียกอะไรนะ ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกไลนะ ตรงที่ขัดทำให้กับดักลั่นนะ ก็ช่างหำก็จะทำ ประมาณนี้นะครับผม ก็ต่อไปก็จะมาใช้มีดแงะตรงนี้ออกนะ ทำให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ถ้าแถวบ้านช่างหำเขาเรียกหน่วงนะ หน่วง ออกเสียงแบบอีสานอีสานหน่อยหน่วง <laughs> คล้ายๆตวง หน่วงหน่วง ก็ขั้นตอนที่สองนะครับผมก็มาแกะอย่างนี้เลย กับดักสูตรนี้ก็จะใช้ดักหนูบ้านได้ผลดีดีดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า หนูบ้านนี้ส่วนใหญ่นี่ ดัก กับดักที่เป็นกรงกับดักที่เป็นเหล็กตามท้องตลาดทั่วไปก็จะดักได้ประมาณแค่ตัวหนึ่งถึงสองตัวนะครับต่อไปก็จะเริ่มยากแล้วเพราะว่ามันรู้แล้วแต่ว่าสูตรนี้นี่ใช้ได้ตลอดเลยนะครับผมตลอดกาลเลยสูตรนี้นี่ คือมันจะ พูดยังไงดีอะมันไม่ระแวงนะหนูมันไม่ระแวงมันเข้ากับดักแบบนี้ได้ตลอดแล้วก็ได้เรื่อยๆนะครับผม สูญพันธุ์เลยหนูบ้านนะเชื่อผม ก็ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำร่องเชือกโดยใช้มีดปลายแหลมอย่างนี้นะครับผมกรีด เข้าไปในข้างในบ้องไม้ไผ่สักประมาณสัก5 มิล 5 มิลเท่าไหร่เนาะช่างหำครึ่งเซนนั่นเองนะครับผม พอดีผมเป็นช่างเนาะก็เลยใช้คำว่ามิล ประมาณครึ่งเซน ก็แล้วแต่ เชือกเล็กเชือกใหญ่ถ้าเชือกใหญ่ก็ประมาณสักครึ่งเซนถ้าเชือกเล็กก็ไม่ต้องถึงครึ่งเซนก็ได้นะครับผมสัก 3-4 มิลก็ได้ ก็กรีด เป็นร่อง กรีดเพื่อเราจะทำร่องเชือกนะครับ เพื่อที่เราจะทำร่องเชือก ทำร่องเชือกยังไงนั้นเดี๋ยวต่อไปก็จะทำให้ดูนะครับ เมื่อเรากรีดได้อย่างนี้แล้ว ก็แกะออกนะครับผม แกะออกเรื่อยๆ กล้องเห็นไหมเนาะ ใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะครับผม อุปกรณ์ที่เรามีหาได้ในบ้านของเรา ทำร่องเชือกอย่างนี้ก็ทำไปเรื่อยๆ กับดักสูตรนี้อู้สุดยอดครับผมปู่ย่าตายายเคยพาทำมาแล้วก็เท่าที่ผมดักหนูที่อยู่ในบ้านนะหนูบ้านนะ ถ้าใช้กับดักชนิดอื่นนะครับไม่เกิน 2 ตัวครับ มันก็รู้แล้วมันฉลาด หนูมันไม่โง่นะครับ มันฉลาด หลังจากตัวที่2ตัวที่3ไปก็เริ่มที่จะไม่ติดกับดักแล้ว คือมันรู้ กับดัก ลองเชือกทำเพื่ออะไรเดี๋ยวก็ดูกันไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็สูตรนี้ก็ใช้เอาไปดักหนูนาได้นะบางพื้นที่ ดักหนูนาได้นะเห็นเขาทำลง YouTube อยู่ ดักหนูนาแต่ไม่เห็นใครทำวิธีทำกับดักให้เลย วันนี้ช่างหำมีโอกาส เรื่องงามยามดีนะ ทำคลิป วิธี <laughs> สอนวิธีทำกับดักให้เพื่อนๆสมาชิก FC ได้ ลองทำกัน ก็ตกแต่งร่องเชือกนิดนึง ถ้าเชือกใหญ่เราก็ทำร่องลึกหน่อย ถ้าเชือกไม่ใหญ่มากก็ทำร่องแค่นิดเดียว ส่วนผมไม่ทำลึกมากนะครับ ทำแค่นิดเดียวพอให้มันเป็นขอบร่องให้ มันวางเชือกได้ง่ายๆเดี๋ยววางเชือกยังไง เดี๋ยวทำยังไง ค่อยไปดู ตอนต่อไปกันนะครับผม แต่ตอนนี้ทำให้ดูก่อน ไปกันทีละขั้นตอน อย่างที่บอกครับหนู มันก็ฉลาดมันก็พัฒนาครับ เราใช้กับดักแบบเดิมๆไปดักมัน ไม่ค่อยจะได้หรอกครับ หนูบ้านนี้ยิ่งฉลาดใหญ่เลย บ้านไหนที่ใช้กับดักที่เป็นเหล็กที่เขาทำขายกัน ที่มีวางขายตามร้านค้า ถ้าดักหนูบ้านได้เกิน5ตัวนี่ถือว่าหนูบ้านนั้นโง่มากนะครับผม เพราะว่าที่เจอมาไม่มีโง่อย่างนั้นเลยนะครับผม คือ ดักได้แค่ตัว2ตัว ทีนี้มันก็เริ่มรู้แล้ว มันก็ไม่ติดกับดักแล้ว ตกแต่งร่องเชือก ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ทำประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเจาะรูอะไรกันต่อ โอเค ไปขั้นตอนต่อไปกันครับ ก็เมื่อเราทำร่องเชือกอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาเจาะรูสำหรับใส่คันไม้ดีดนะครับ เจาะรูใส่คันดีด ก็ผ่าลงเป็นร่องอย่างนี้เฉยๆนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยเอามีดมาแกะกัน ก็มาผ่าตรง ร่องใส่คันดีดกันนะครับ นี่ผมก็จะผ่าอย่างนี้แค่นี้พอครับผม แค่นี้พอ คันดีดก็จะทำกว้างประมาณสักแค่ประมาณ1 นิ้ว นิดๆ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันครับ โอเค ล่องเชือก ล่องไหล ล่องคัน ก็ต่อไปก็จะมาเจาะกันนะครับ เจาะ2รูเว้นระยะห่างประมาณ1 เซนติเมตรครึ่ง เจาะลงไปตรงที่เราบากล่องเชือกนะครับ นี่เจาะอย่างนี้ นี่ก็ ห่างกันกับประมาณ 1.5 เซนติเมตร ดอกสว่านมันเล็กไปนิดนึงควงหน่อย สวยงาม ทำอย่างนี้นะครับผม เจาะห่างกันประมาณ1 เซนติเมตรครึ่ง ทีนี้ก็เหมือนกัน เจาะให้มันลงตรงร่องเชือกนะครับเห็นไหมผมเจาะมันจะลงตรงร่องเชือกพอดี ตัวนี้ก็ลงตรงร่องเชือกพอดี โอเค ก็ต่อไปก็ใช้ดอกใหญ่นะครับหรือใครไม่มีก็ใช้เหล็กไปเผาไฟแดงๆมาแทงได้นะครับทะลุเหมือนกัน ต่อไปก็ใช้ดอกใหญ่เจาะ คันนี้ก็เล็งให้ตรงระหว่าง กลาง2รูนี้ กับปากไหลแล้วก็ ร่องคันแล้วก็เจาะลงไปตรงกลางนะครับเล็ง ตรงๆ ดอกสว่านผมไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ ผมก็จะพยายามทำให้มันสวยๆ นี่ ต้องตวงหน่อย เจาะอย่างนี้นะครับทุกคนผมลืมบอกไปว่าเจาะอย่างนี้นะเจาะให้มันมีองศาที่เอียงเจาะให้มีองศาที่เอียงเข้าไปหาตัวกับดักนะครับเห็นไหม โอเค เมื่อได้อย่างนี้เลย ก็หลังจากที่เรา ทำกระบอกไม้ไผ่เรามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เริ่มขั้นตอนก็ตัดกระบอกไม้ไผ่ยาวประมาณสัก15 เซนติเมตรแล้วก็ทำร่องไกลั่น ผมเรียกไกลั่นนะแล้วก็ร่องคันดีด แล้วก็รูเชือก ขอบเชือก เมื่อทำอย่างนี้ตามขั้นตอนที่เราทำมาตั้งแต่แรกแล้ว ต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวเชือกดีดกันนะครับผม ตัวนี้เป็นเชือกลัง ก็ใส่เข้าไปในรูก็ทำลักษณะประมาณนี้นะครับผม ก็ทำหน้าตาประมาณนี้ ตัวนี้ผมจะเรียกว่าเชือกลัง ที่พ่อผมเคยพาทำมานะ กับดักแบบนี้จะดักหนูบ้าน ดักหนูบ้านได้ผลดี 100% นะครับผมถ้าใช้กับดักที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดก็จะดักได้แค่ประมาณ 1-2 ตัว หลังจากนั้นหนูก็จะรู้แล้ว ก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับผม ก็ใช้เชือกนะครับผม ขนาด ตัวนี้น่าจะเป็นขนาด 1.2 มิลนะก็ไม่แน่ใจก็เล็กๆอย่างนี้แหละ ผมหาได้เท่านี้ ก็ สอดเข้าไปรูฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับผม สอดเข้าไปแล้วก็สอดขึ้นมาแล้วก็ทำปมครับผม ทำปมไม่ให้มัน ลอด รูลงไปได้ ทำปมง่ายๆนะครับ เงื่อนง่ายๆแบบที่เราเรียนลูกเสือมานี่แหละ เมื่อทำปมได้แล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับ เชือกผมมีรอยต่อเพราะว่าผมไม่มีเชือกผมไปเก็บมาจากข้างบ้าน ก็หลังจากทำปมเสร็จแล้วให้เราดันเชือกลงไปในรูกระบอกไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ ดันลงไปดันลงไป ดันลงไปแล้วเราก็มาจำลองทำบ่วง จำลองทำบ่วงบ่วงที่เราทำก็จะ ให้มันอยู่ในร่องเชือกที่เราทำไว้ตั้งแต่แรกนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้น ให้เราเตรียมไม้ไผ่อย่างนี้มา เตรียมไม้ไผ่อย่างนี้มา ก็วัดความยาวตั้งแต่ปากกระบอกมาจนถึงท้ายรูไกลั่นนะครับนี่ผมทำอย่างนี้ ก็ทำการบากร่อง ต่อไปเราก็จะมามัดใส่ตัวเชือกเส้นยาวนะครับ ก็จะเผื่อออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ 2-3 นิ้วก็แล้วแต่ช่วงดีดใครจะเผื่อเยอะเผื่อมากเผื่อน้อยแล้วแต่ ได้หมด ส่วนผมก็จะเผื่อประมาณนี้เพราะว่าเชือกผมมีน้อย ก็มัดเงื่อนธรรมดานะครับ เงื่อนธรรมดาที่เราเรียนลูกเสือมา ง่ายๆเลย หลังจากนั้นก็ ดึง ก็จะได้มาในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับผมลักษณะหน้าตาประมาณนี้ ก็ ต่อไปเราก็มาใส่คันดีดกันนะครับผมคันดีดแล้วก็ที่เราทำคันดีดมา ผมใช้ไม้ไผ่3 ปล้องนะมาทำ ก็ เราให้มันอ่อนๆตรงปลายๆนะครับให้มันงอได้เหมือนกับเบ็ด ที่เรา ใช้ใส่ กัน ก็ ทำบากหลัง แล้วก็เอามาสวมลงไปในรูที่เราเจาะไว้นะครับ สวมลงไปในร่องคันดีดของเรา จากนั้นก็ ไม่รู้จะเห็นไหม ขออนุญาตยกกล้องขึ้นนิดนึงครับผม เดี๋ยว มองไม่เห็นครับ หลังจากนั้นก็ดึงเชือกของเราขึ้นมาแล้วก็มัดตรงปลายอย่างนี้นะครับผม มัดตรงปลายอย่างนี้ให้โก่งพอสวยงามครับผม ไม่ต้องโก่งมาก ให้โก่งพอสวยงาม โอเคเมื่อเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายให้เราทำไม้ไผ่เป็น ไกลั่นแบบนี้มานะครับ ก็บากร่อง ความยาวเราก็วัดปากกระบอกไม้ไผ่นะครับวัดปากกระบอกไม้ไผ่แล้วก็เหลือไว้ประมาณสักเซนหนึ่ง เราก็เอามามัด จะรู้ได้ไงว่าเราจะมัดสูงมัดต่ำขนาดไหนให้เราดึงไม้ตัวนี้ลงมานะครับ ดึงไม้ตัวนี้ลงมา โอ้คันผมจะหักซะแล้ว อ้าว ชิบหาย เดี๋ยวเปลี่ยนคันใหม่แล้วนะครับ โอ้ย จะบ้า คันมันแข็งไปนะครับ ต้องเหลาออกอีก ไม้ไผ่มันไม่แก่นะครับ ผมก็เก็บมาจากข้างบ้านเนาะ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาดีมาก ให้เรามัด ไว้ เมื่อมัดลักษณะอย่างนี้แล้วให้เราดึงนะครับ ดึงหาระยะที่เราจะใส่ไกลั่น ก็ดึงโก่งลงมาแล้วก็มาสอดเข้าอย่างนี้นะครับผม ก็จะได้ในลักษณะหน้าตาอย่างนี้ โอเคเมื่อได้ในลักษณะหน้าตาอย่างนี้แล้ว เราก็เอาไกลั่นของเรามาเทียบนะครับ เทียบลองเกาะดูเกาะในรูนี้ แล้วก็ดึงเชือกขึ้นมาโอเควัดระยะแล้วก็มามัดใส่กันเลยนะครับผม ต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะนี่ มัดใส่เป็นที่เรียบร้อย ก็ทำง่ายๆครับจะได้ผลดีครับกับดักแบบนี้ เอาไปดักหนู นา เอาไปดักหนูบ้านนี้ได้ผลดีมากที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่าหนูบ้านจะฉลาดไม่ค่อยติดกับดักชนิดอื่นๆนะครับแต่กับดักชนิดนี้โอเค โอเคหลังจากที่เราใส่ไกลั่นเสร็จ ใส่ไม้หลังเสร็จเชือกหลังเสร็จเชือกบ่วงเสร็จ คันดีดเสร็จกระบอกเสร็จเรามาลองกันเลยนะครับผม ก็ดึง ไม้หลังลงมา หลังกับเชือกหลังไว้อย่างนี้ ปึ๊บ ให้เราสอดไกลั่นเข้าไปในรูอย่างนี้นะครับนี่สอดไกลั่นเข้าไปในรูอย่างนี้ ใช้นิ้วเกี่ยวไว้อย่างนี้นะครับผมจากนั้นเราก็มาจัดบ่วง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะให้เห็นภาพไปเลย จัดบ่วงยังไง เราก็มาจัด บ่วงของเราให้มันสวยงามสวยงาม นี่เชือกตรงที่เราเชือกเส้นยาวนี่ที่เรามาทำบ่วง ก็ดึงลงมานะครับก็ดึงลงมาใส่ไว้ในร่องเชือกที่เราทำไว้ โอเคมันก็จะได้สวยงามอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็เอาไกลั่นของเรามาเกี่ยว เกี่ยวไว้อย่างนี้นะครับนี่มันจะได้ลักษณะอย่างนี้ครับผม เราก็ใส่เหยื่อเป็นข้าวสารอยู่ข้างในนะครับ ประเภทหนูบ้านหนูที่อยู่ตามบ้านนี้มันจะแพ้ข้าวสารมากนะครับ ถ้าข้าวสารนี่จะติดดีมากเลยถ้าหนูมันเข้ามาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม อ้าวไม่ลั่น นี่มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม
ตัวหน่อยโพดมันเลยบ่ลั่น
มันติดปม ปมใหญ่โพด เดี๋ยวผมลองหันปมมันลงข้างล่างดู ปมมันใหญ่ไป ปมตรงเชือกหลังของเรา มาลองดูอีกทีครับผม ก็ดึงไม้หลังเราลงมาเกี่ยวเชือกหลังไว้ ก็ทำบ่วงครับเหมือนเดิม ทำบ่วง สูตรนี้มีกี่ตัวก็ตายหมดครับหนูบ้าน ผมใส่มาแล้วได้ผลดีมากนี่ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับเชือกก็จะเข้าร่องเชือก ไกลั่นก็จะอยู่ตรงนี้ไม้ล้างเชือกล้างแล้วก็คันดีดคันดีดมันไม่แข็งเท่าไหร่ครับไม่จำเป็นต้องทำแข็งครับเพราะว่าเราทำใส่ หนูบ้านมันตัวเล็กๆ เมื่อหนูเข้ามานะครับผม มันจะเข้าไปกินข้าวสารข้างในมันก็จะไปชนไกลั่น ไกลั่นก็จะดีดโอเคเรียบร้อยครับผมสำหรับการทำ กับดักหนูด้วยกระบอกไม้ไผ่สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องช่างหำ DIY ได้นะครับแล้วก็ทาง Facebook Fanpage ช่างหำ DIY ครับผมสวัสดีครับ